รู้ว่าทรมานก็ยังไม่รู้จะรักใคร สิ่งที่ใจต้องการก็คือต้องรักเธอไป แม้มันทรมานยิ่งทนยิ่งฝืนยิ่งเจ็บใจ แต่ไม่มีทางเลือกใด ก็คงต้องรับไปตราบวันตาย
คำจำกัดความที่ว่าร็อกประหลอดแตก
เฮ้ย อะไรอะร็อกประหลอดแตก
ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับปรัสนีหมายเลข4ครับ นี่คือโฉมหน้าของปรัสนีหมายเลข4ของคุณเนยและคุณพร เห็นหน้าเขาคนนี้ครั้งแรกคิดว่าอายุเท่าไหร่ครับ
26 ค่ะ
26 ปีคำตอบแรกของคุณครับ มาที่สายสื่อของเราโอ้โหจ้องตาเขม็งกันหมดเลย
เขาแต่งหน้าด้วยไงฮะประเด็น เขากรีด ไม่รู้คิดอะไรอยู่
ปรัสนีต้องนิ่งๆนะฮะอย่าหวั่นไหวกับคำพูดนะฮะ
ชอบอ่ะกระดุมมันเป็นยังไงฮะมันติดไม่ได้เลยหรือยังไง
คือจะไปติดให้เขาเหรอฮะ
ไม่มันลึกดีฮะพี่เอชอบ
คือทำปากได้นะคะแต่ว่าไม่ต้องออกเสียงได้ค่ะเชิญค่ะเอาเลยค่ะอยากทำปากแบบไหนคะให้กับคุณนุ้ย
ทำได้เลยฮะ มันเคยเห็นใน TikTok อ่ะ
เฮ้ยเหรอ
เป็นคนร้องเพลงเสียงสูงๆอ่ะ
เหรอ
อ๋อรู้สึกแบบนั้น20ต้นๆ21อ่ะ
คุณนุ้ยบอก21
21ฮะ
อุ้ยจริงป่ะ
แม่
ไม่ว่าไม่เกิน30ตักเอา30ดีกว่าไม่เกิน
คุณตั๊กบอก30
ใช่
หอมว่าประมาณมหาลัยปี4 22
22อ่ะคุณเนยคุณพร คุณเหลือ2ตัวช่วยคือคนดังกับความทรงจำจะใช้ตัวช่วยไหนดี
เอาเป็นความทรงจำค่ะ
ใช้ความทรงจำ
ประกวดร้องเพลงเวทีแรกตอนปี 2543 ครับ
ประกวดร้องเพลงเวทีแรกเมื่อปี 2543 15 วินาทีตัดสินใจจะยืนยันคำตอบเดิมหรือจะเปลี่ยนคำตอบเชิญครับ
เอาไหมเปลี่ยนไหมอยาก
กดเปลี่ยนคำตอบจะเปลี่ยนจาก 26 ปีเป็น
29 แล้วกันค่ะ
29
เฮ้ย
เอาละปรัสนีหมายเลข 4 ครับคุณอายุ 29 ปีใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
สวัสดีฮะ
ผมพีพีรพัฒน์ผู้พัฒน์ครับหรือว่าพี Hard boy ครับ
พี Hard boy พีอายุเท่าไหร่
30 ปีครับ
30 ปี
เฮ้ย อีกแล้ว
แม่
นี่ถ้าเชื่อพี่ตั๊กอีกนี่ถูกอีกแล้วนะ โอ้โหนี่คนนี้นี่
เห็นไหมฮะว่า Dream Team ของเราเก่งขนาดไหน โอ้โห
ใช่ค่ะทีมสีส้มของพวกเราเนี่ยชาญฉลาดมาก
เป็นไงล่ะ
อ่ะมาคุยกับน้องพีดีกว่า ร็อกประหลอดแตก ประหลอดแตกแค่ไหนยังไง
ก็อาจจะเพราะผมชอบเสียงสูงมั้งครับชอบร้องเสียงสูง
ชอบร้องเสียงสูงด้วยแล้วก็ชอบเพลงร็อก
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ร็อกแนวไหน
เพลงที่ผมทำจะเป็นแนว glam rock ครับ
มันคือยังไง
ใช่ glam rock จะดนตรีคล้ายๆกับ hard rock heavy metal ครับแต่ว่าเสริมการแต่งตัวแต่งหน้าเข้ามาด้วย
เห็นบอกว่าคุณชอบเสียงสูงร้องเสียงสูงใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ร้องจนมีนักร้องตัวจริงเข้ามาคอมเมนต์คุณเลยคนคนนั้นคือ
พี่เฟิร์ส Slot Machine
คุณเฟิร์ส Slot Machine เข้ามาคอมเมนต์เลยคอมเมนต์ว่าไง
โอ้ย
คอมเมนต์ว่าดีใจมีคนผ่อนแรงแล้ว
คุณเฟิร์สเนี่ยถ้าเราฟัง Slot Machine นี่จะรู้เลยว่าเขาก็สูงจริงๆเลยอ่ะ
สูงมาก
ใช่ใช่ใช่ครับ
เอางี้ดีกว่าโชว์ให้เราฟังสักเพลงได้ไหม
ได้ครับยินดีครับ
เอาเพลงอะไรมาโชว์
เป็นเพลงเกินห้ามใจของพี่ๆไฮร็อก
อ๋อคุณเป้ไฮร็อกเลยเหรอ
โอ้ย
ว้าวเพราะว่าใช่สูงจริง
โอ้นี่สูงจริง อ่ะ งั้นเราไปฟังเกินห้ามใจจากพีกันเลยครับ
เหมือนฉันมัน ไม่ดี ที่มาวุ่นวาย กับเธอมากไป แต่ที่จริง รักเกินห้ามใจ ไม่มีทางไหนแม้รู้เธอไม่รัก ฝืนสู้ความเป็นจริง ที่เธอทิ้งไป ไปหาคนใหม่ จะมาร้องขอความเห็นใจ แม้เธอไม่ยอมเปิดใจรับฟัง รู้ว่าทรมานก็ยังไม่รู้จะรักใคร สิ่งที่ใจ ต้องการก็คือต้องรักเธอไป แม้มันท รมานยิ่งทนยิ่งฝืนยิ่งเจ็บใจ แต่ไม่มีทางเลือกใด ก็คงต้องรับไปตราบวันตาย
มีฝึกร้อง
ก็จะฟื้นสู่ความเป็นจริง ที่เธอทิ้งไป ไปหาคนใหม่ จะมาร้องขอความเห็นใจ แม้เธอไม่ยอมจะเปิดใจรับฟัง รู้ว่าทรมานก็ยังไม่รู้จะรักใคร สิ่งที่ใจต้องการก็คือต้องรักเธอไป แม้มันทรมานยิ่งทนยิ่งฝันยิ่งเจ็บใจ แต่ไม่มีทางเลือกใด ก็คงต้องรับไปตราบวันตาย รู้ว่าทรมานก็ยังไม่รู้จะรักใคร สิ่งที่ใจต้องการก็คือต้องรักเธอไป แม้มันทรมานยิ่งทนยิ่งฝันยิ่งเจ็บใจ แต่ไม่มีทางเลือกใด ก็คงต้องรับไปตราบวันตาย
เอาเสียงไปแล้วพี่
เฮ้ยเอาน้ำขิงไป
อ๋อเสียงหมดไปแล้วอะฮะ เอาเสียงหมดไปแบบนี้กะจะให้ร้องอีกรอบหนึ่ง
โอ้โห
มาถาม commentator ดีกว่าคุณตั๊ก
อยากรู้ว่าถ้าขอโทษนะอยากรู้ว่าถ้าร้องเพลงอย่างเงี้ยคุณสามารถร้องเพลงติดต่อกันได้กี่เพลง
ครับ ปกติผมร้องโชว์หนึ่งชั่วโมงครึ่งอยู่แล้วครับ
โอ้ย
เพลงอย่างเงี้ยเหรอแล้วเสียงไม่หาย
จริงๆมันก็มีเพลงที่เสียงสูงบ้างเสียงต่ำบ้างในโชว์แล้ว
พักบ้างผ่อนบ้าง
ก็บริหาร list เพลงดีๆครับ
แต่จะบอกว่าเสียง
เดี๋ยวพูดปกติพูดปกตินะ
อ๋อต้องขอบคุณคุณมากๆเลยในวันนี้นะฮะ
ทำไมคะ
ตอนแรกมีโปรแกรมจะไปสลายนิ่วในถุงน้ำดีอยู่
ตอนนี้เป็นยังไงคะ
นิ่วสลายไปแล้วฮะ
โอ้โหเก่งมากเลยแบบสุดจริงๆอ่ะแล้วก็เกิดมาเหมือนแบบคือ born to be เพื่อที่จะเป็นแบบนี้เลยพี่อยากให้พีแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ โด่งดังเพราะว่าตอนนี้บ้านเราสไตล์แบบนี้พีเห็นป่ะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี
เนี่ยแบบสไตล์แบบนี้มันไม่มีนะ
เฮ้ยอะไรนะ
Heavy heavy
อะไรนะ
heavy heavy
heavy
สไตล์ heavy พี่จะบอก
Heavy
heavy นั่นแหละ
ค่อยๆพูดแม่ใจเย็นๆ
นำเสนอค่ายเข้าไป
ให้เขาเข้าค่ายไหนดีฮะ
สนใจลีลาเรคคอร์ดไหม
อ๋อที่จะเปลี่ยนแนวเพลงเหรอฮะ อ๋อลีลาเรคคอร์ดจะเปลี่ยนแนวเพลงมาเป็นแนวนี้
โอ้อยากได้เป็นแบบแนวร็อกแบบนี้ขาวๆจั่วๆอย่างแบบนี้บ้าง
แต่ขอโทษนะฮะถ้าคุณจะเข้าค่ายนี้จริงๆคุณต้องรอคิวออกเพลงต่อจากมุ้งมิ้งกิงของแก้วก่อน
อ๋อ
อ๋อมุ้งมิ้งเนี่ยเหรอฮะ
ฮะ
อ๋อเหรองั้นวันนี้ผมมีนักร้องคนหนึ่งนี่เขาเพิ่งออกซิงเกิลใหม่ด้วย
ใครครับผม
อยากจะให้มาช่วยแบบให้พีฝึกให้หน่อยได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวผมจะปั้นเขาคนนี้แหละเอาแบบให้แบบดังเลยอ่ะ
ลุยเลยครับ
อ่ะ มุ้งมิ้งกินของแก้วฮะ
แล้วมุ้งมิ้ง
อะไรนะฮะ
มุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้งไหมฮะใช่มุ้งมิ้งไหม
อะไรนะฮะ ฮะมุ้งมิ้งฮะ
มุ้งมิ้งมานี่หน่อยได้ไหมฮะ
มุ้งมิ้งไปแล้วมุ้งมิ้ง
มุ้งมิ้งไม่ได้คิดว่า มุ้งมิ้งจะต้องขึ้นวันนี้
มุ้งมิ้งไปโชว์
ดูน้องใกล้ๆหน่อย
ม
ศักยภาพ
เดี๋ยวทำ
า train หน่อยมา train นิดนึง
เฮ้ยอย่าถึงกับฆ่าน้องมันนะ
ไม่ต้องกลัวเลยคุณ
ฆ่าน้องกูว่าน้องฆ่ามันอ่ะ
ก็ คือถ้าเปียโนก็คือถ้าเทียบคีย์แล้วก็คือสุดเปียโนเลยไปเลยอ่ะโอ้ย
นี่อย่างนี้เหรอ
ไม่จับไม่ดึงหน่อยคุณ
เกรงใจ
มุ้งมิ้งฮะทรงไม่ค่อยดีแล้วอ่ะ
เขาไม่คีย์เขาพูดแล้วฮะ
งั้นมีบทฝึกไหมสำหรับการร้องเสียง
ทำยังไงให้เสียงสูงขึ้น
ลองไล่สเกลดูครับ
ฮะ
ยังไง
ไล่สเกล ไปพร้อมๆกันไหมฮะ
ได้สิฮะ
อ๋อ
ใช่ไหมเนี่ย ใช่ มีอะไรก็บอกกันคุยกัน
รู้ว่าสองคนสิ อย่าต้องตรงนั้น
นี่ถามตรงๆนะผมเธอทำร้านไหนเนี่ย
พูดชื่อได้เหรอ
และคิดดูสิผมอย่างนี้ไม่น่าถามเขาเลยอ่ะ
ขอบคุณคุณ มุ้งมิ้งกินของแก้วเชิญครับที่ฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่นุ้ยมากครับขอบคุณพี่นุ้ยมากครับ
เชิญประจำที่
มามุ้งมิ้งมานี่
และได้ข่าวว่าตอนนี้มีวงเป็นของตัวเองด้วย
ใช่ครับมีวงชื่อว่าวง Hard Boy นี่แหละครับ
มีสมาชิกกี่คน
มีสมาชิกทั้งหมด5คนครับ
ติดช่องทางการติดตามสำหรับวง Hard Boy
ช่องทางการติดตามก็มี Facebook Fanpage นะครับ Hard Boy YouTube Channel นะครับ Hard Boy Official Instagram hard.boy.official แล้วก็ TikTok hard.boy.official ครับ
เหรอแล้วมีซิงเกิลออกมายัง
ตอนนี้มีซิงเกิลออกมาปล่อยออกมา2ซิงเกิลแล้วครับ
นั่นคือเพลง
ล่าสุดชื่อเพลง Journey of Love ครับ
เหรอเอ๊ะงั้นร้องให้เราฟังหน่อยได้ไหม
ได้ครับยินดีเลยครับ
อ่ะงั้นไปฟัง Journey of Love กันเลยครับ
Yeah การเดินทางของเราได้เริ่มต้นแล้ว อย แม้แต่จะคิดเลี้ยวล้างหันมอง ดวงดาวท้องฟ้าจะเป็นใจให้สองเราก้าวเดิน ชี้นำเราไป สู่โลกใบใหม่ With your love ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณครับ
สะใจโอ้มันสะใจเหมือนได้กรี๊ดอ่ะ
ขอบคุณพี่ Hard boy
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.